Yes. <laughs> โอเคเนาะสบายดีไปน้องเฮาเมื่อทุกคนเนาะที่มีใจหักในการตึกป่าโดยเฉพาะการตึกปะคอเนาะอ่ามาจะมาเริ่มต้นนันไซมัจจุราชสีดำเนาะมื่อนี้เนาะว่าสิเป็นยังไงาะว่าหมายด้านหลังเรานี้เป็นหมายฝ่ายฝ่ายการน้ำเนาะถือว่าอ่ามื่อนี้มาหอดแต่เศร้าเลยใช้เวลาอยู่สมองกว่าเดินทางเนาะอะ่มาลุ้นเหมือนกันเนาะว่ามื่อนี้จะเป็นยังไงเนาะกบดหย่างมนะางตลอดมัจจุราช สใส่เบิงเองเริ่มต้นใส่มาจุลาดกันเนะเาะจิงค่อยเปลี่ยนไปตามสถานาการณ์เนาะไปลุยกันเลย มาแล้วหนึ่งเนาะมากัดมัดจุราซอสปากเลย ขอตุ้ยตุยเลยตัวนี้นะกัดมัจจราดสีดำโอเคฝากติดตามตัวต่อไปนะสุดอยนะอดเอาและน้องนอ้องเขาเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้ปลาตัวเดียวเนาะมื้อนี้ก็สิได้กลับละเพราะว่ามันบ่มีบ่อนตึกเลยมันเป็นปลาแหน่แล้วก็จอกตึกบบ่มีวางให้เฮาตี้เงนะืออเลยเนาะกถือว่าได้มาตัวนึงเนาะอ่าสุดท้ายนี่ก็บ่มีอย่างหลายเนาะขอให้ไอ้น้องแต่ละคน ได้เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองมักเนาะได้ตึกป่าได้ออกหมายตึกป่าแล้วก็ได้ป่าเนาะได้จับคันเบ็ดได้จับอาวุธคู่ใจของไอ้น้องแต่ละคนกน็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะในที่ได้เหตุในสิ่งที่มักนะ่ะท้ายนี้ก็สิได้ขอตัวกลับก่นอนเพราะว่ามันมุยบนแกงแล้วเนาะโอเคโอกาสหน้าพบกันไหมฝากติดตามหน่อยเด้อขอบใจอะไร Bright as a sun Come will you come along And it feels so right It's like luck is raining on me Go and follow your heart Doesn't matter how far